สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับช่องพาวรีวิวเย่ ก็โอเคนะคะทุกคนวันนี้นะคะพาวก็จะมาทำเป็น morning routine นะคะว่าตอนเช้าเนี่ยนะคะ ทุกคน เราทำอะไรบ้างก่อนไปโรงเรียนนั่นเองนะคะ ทุกคนหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปนานแสนนานแบบนานมากเลยนะคะ ทุกคนอันนี้คือน้ำสด หลังจากที่ทาแป้งเฉยๆเนาะ ก็อันนี้นะคะทุกคนพาวก็ขอว่ามาเปิดคลิปตอนแต่งตัวเสร็จเลย เพราะว่า คลิปนั้นนะคะ ทุกคนพาวหลงลบคลิปออกไปค่ะ ก็เลยขอเป็นชุดนักเรียนมาเปิดคลิปแล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนก็ต้องไปรอดูคลิปพร้อมๆกันเลยนะคะบ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะทุกคนพาวก็เลือกที่จะกินเป็นนมนะคะ ก็อยากจะกินเนี่ยค่ะเป็นนีโม่นะคะราคากล่องละ10 บาทอันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะแต่เราอยากรีวิวนะคะเพราะว่าอันนี้ก็คือกินทุกวันเลย ไม่รู้ทำไมแต่ว่าพอกินข้าวตอนประมาณ5 โมงครึ่งแล้วนะคะก็เลยไม่ค่อยหิวข้าวอีกก็เลยเลือกที่จะกินนมนะคะ ก็เดี๋ยวจะกินนมนะคะแล้วก็ดูหนังไปด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าไม่ได้ดูก็คงตายนะคะ ก็เดี๋ยว ก่อนนอนนะคะทุกคนพาวลืมบอกนะคะว่าพาวจะดื่มน้ำทุกก่อนนอนเลยนะคะเพราะว่าไม่รู้ทำไมอ่ะมันจะช่วยแบบว่าให้ผิวเราใสตื่นมาน่าจะได้ใสไม่รู้ที่เกี่ยวอะไรนะแต่แค่แบบมีแรงบันดาลใจตัวเองให้ตัวเองดื่มน้ำเยอะๆนะคะเพราะว่าแบบพาวอะไม่ชอบดื่มน้ำอะก็คือดื่มอยู่แต่ว่าไม่ได้ดื่มเยอะอะไรขนาดนั้นแบบคนอื่นเขาจะดื่มแบบว่าวันหนึ่งเป็นขวดพาวยังไม่ถึงขวดเลยขนาดแบบขวดเล็กๆอะทุกคนก็ยังไม่หมดเลยนะคะพาวก็เลยเออเดี๋ยวนั่นแหละก็ต้องแบบหัดทานน้ำเยอะๆบ้างนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราขอตัวไปกินนะคะแล้วก็นอนแล้วก็กินแล้วก็นอนนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าตอนตื่นนอนเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องตื่นในเช้าไปรีบพาด้วยเพราะว่าพาเลือกที่จะไปรีบไปจัดตารางเรียนในวันพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าพาเป็นคนที่ตื่นแบบตื่นค่อนข้างที่จะแบบนั่นแหละตื่นตี 4อะไรเงี้ยก็คือแบบว่านอนไม่ค่อยดึกบางทีก็3 ทุ่ม2 ทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ยพาก็นอนแล้วนะคะเพราะว่าไม่มีอะไรให้ทำนอกจากเล่นมือถือนะคะส่วนการบ้านแบบว่าก็คือวันนี้นะคะทุกคนเราไปทำบ้านที่แบบเละตุ้มเปะมากเลยนะคะทุกคนก็คือพรุ่งนี้นะคะเราถ่ายให้ดูว่าระหว่างตอนเช้าเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะคะเป็น morning routine morning routine นะคะทุกคนมันก็แบบพูดติดๆขัดๆเพราะว่าไม่ค่อยได้ทำเลยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปเจอกันวันพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ก็โอเคเนาะก็แต่งตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทอดไข่กันเช้านี้เป็นทอดไข่ จะไปเอากระทะก่อน อันนี้เป็นหลังบ้านเรานะคะทุกคน ยังทำบ้านไม่เสร็จ ได้กระทะมาแล้ว ก็เดี๋ยวขอไปเตรียมของที่จะมาทอดไข่ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวบอกนะว่าพอทำยังไงบ้างนะคะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาจัดตารางเรียนกันก่อนนะคะทุกคนไม่ต้องไปโฟกัสหรอกนี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเปลี่ยนกระเป๋าใหม่เนาะเพราะว่ากระเป๋าเดิมนะคะมันใส่ของได้น้อยนะคะคืองานเยอะนะคะทุกคนก็เลยต้องใส่เยอะนิดนึงอ่ะไปเอาเช็ดไปตัวนี้แต่ว่าซื้อมาได้ประมาณ2 เดือนแล้วแหละนะก็เดี๋ยวเอาไปเก็บไว้นะคะ มาเราจะมาเริ่มจัดกันเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวช่องนี้ไม่มีอะไรใส่ได้หรอก ช่องของนะเดี๋ยวพาใส่ในช่องนี้แล้วกัน ก็สมุดนี้นะคะอันนี้เป็นสมุดของโรงเรียนเนาะ ก็จะเก็บมาก็คือจัดตารางนะคะทุกคนแต่ว่าของพาวนะคะพาวอันนี้พาวได้คัดออกมาแล้วเนาะว่าวันนี้ได้เรียนวิชาอะไรบ้างก็จะเอาไปทั้งหมดเลย อันไหนที่ไม่ได้เอาไปนะคะก็จะแยกออกอีกอย่างหนึ่งนะคะก็จะแยกวันถัดไปถัดไปก็สำหรับใครนะคะที่อยากรู้เนาะว่าพาวแยกยังไงหรออะไรเงี้ยก็บอกมาได้นะคะเดี๋ยวจะบอกวิธีนะว่าของพาวเนี่ยพาวจัดตารางเรียนยังไงเดี๋ยวขอคาดหาสมุดก่อน นี่ แบบว่าวันนี้เรียนเยอะมากจ้า โอเคก็จะเอาใส่ในช่องเล็กช่องปานกลางไม่เล็กหรอก จับใส่อันนี้นะคะ ข้างในอันนี้ก็จะมีพวกปากกานะคะปากกาดินสอสีเดี๋ยวว่าจะไปซื้อสีมาอยู่ถ้าได้ไปนะคะเดี๋ยวพาทำคลิปให้ดูเนาะเพราะว่าได้เป็นของขวัญที่ได้เกรดนะคะ 3.95 เปลี่ยนมุมกล้องแป๊บมาเดี๋ยวเรามาจัดใส่ช่องใหญ่กันนะคะอันนี้เป็นวิดเล่มเก่าไม่ได้ใช้แล้ว ตรงนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะคะวิดเล่มนี้เนาะก็คือครูเพิ่งแจกใหม่นะเล่ม2แล้วนะคะ โรงเรียนนะคะทุกคนปกติเขาปิดวันที่ไหนกันไม่รู้นะแต่ว่าครูให้เรียนชดเชยนะคะก็คือปิดวันที่16พฤษภาไม่รู้โรงเรียนอื่นปิดเท่าเราไหมอันนี้เป็นเล่มใหม่ เราไม่แน่ใจนะว่าโรงเรียนอื่นเขาปิดพร้อมกับเราหรือเปล่าหรือว่ายังไงก็เป็นรายงานนะจ๊ะที่ไปทำมาแบบ เละมาก คือมันยากจริงอะทุกคนงานสีอะเราก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ทำอะไรมากอะนี่เดี๋ยวเอาอันนี้ใส่เข้าไปด้วย อันนี้ก็จะมีงานศิลปะ อันนี้เพิ่งไปซื้อมาใหม่เมื่อวานแฟ้มเพราะว่าอันเก่าแบบงานเต็มแล้ว ก็คือส่งครูอยู่ ส่งครูแล้วทีนี้ครูก็จะให้เก็บกลับใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวครูเก็บค่าเรียนลงไปเลยนะโรงเรียนเราเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็ต้องเก็บงานกลับด้วยนะจ๊ะ มันก็จะเป็นอังกฤษนะคะ เป็นแบบฝึกหัด ช่วงนี้ถ้าแบบว่าเสียงแปลกๆนะคะ หรือว่ามีเสียงอะไรแทรกซ้อนนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่ารถมันก็เดินทางนะคะ เราก็เดินทาง โอเค แต่วันนี้ไม่ได้เรียนอังกฤษหรอก แต่ว่าอยากเอาไปนะคะเผื่อครูเรียนเสริมให้ แล้วก็นี้นะคะเป็นบัญชีเนาะ มันเป็นไม่ใช่บัญชีมันเป็นบัญชีทำพื้นฐาน แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะทุกคนคืออันนี้จานสีไปไหนวะเฮ้ยทุกคนไม่เห็นจานสีอะใครเอาจานสีหนูไปหรือว่าอยู่ในนี้วะ ขอดูก่อน มันไม่มีเลยล่ะเบล่ะเลยอะครับหาจานสีก่อนแป๊บนึง นี่ได้มาแล้วเอออะไรปักขาก็จะเอาใส่นะคะทุกคนใส่เป็นช่องอะไรตัวอะไรนะครับ ก็คือวันนี้มีเรียนศิลปะวิชาแรกเลยจำได้ แต่ไอซีก็ซื้อแล้วนะคะเมื่อวานนี้เนาะก็โอเคจบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปจบคลิปกันแล้วเนาะก็โอเค
ก็โอเคนะคะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพาวนั่นเองนะคะ ก็ใครนะคะทุกคนที่อยากจะให้ทำคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ ทุกคนก็โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปโรงเรียนสายแน่เลย